จาตุรงค์มกจ๊กให้กำลังใจจิ้มชวนชื่น ในวันที่เจอข่าวร้าย เรียกได้ว่าต้องพบเจอกับความสูญเสียอีกครั้งสำหรับตระกูลชวนชื่น หลังแม่เยื่อทรงแสง ภรรยาของพ่อดมชวนชื่น นักแสดงตลกชื่อดังผู้ล่วงลับ และคุณแม่ของสองนักแสดงตลกชื่อดัง อย่างจิ้มจอยชวนชื่น ได้จากไปอย่างสงบ ซึ่งลูกสาวอย่างจอยชวนชื่น ก็เป็นคนออกมาโพสต์แจ้งข่าวในครั้งนี้ด้วยตัวเอง ล่าสุดจาตุรงค์มกจ๊กก็ได้ออกมาโพสต์ให้กำลังใจเพื่อนสนิทอย่างจิ้มชวนชื่น หลังต้องมาเสียคุณแม่อันเป็นที่รักไป ไม่มีเพื่อนคนไหนตายแทนกันได้หรอก และมึงกับกูก็ตายแทนกันไม่ได้ ไอ้ที่พูดพูดกัน ถึงเวลามันก็ทำหรอก แต่มึงคือคนที่คบมาเกือบ สี่สิบ ปีแล้ว รู้สึกว่ามึงไม่เคยทำอะไรให้กูเสียใจเลย และกูก็ไม่เคยผิดหวังในตัวมึงเลย กูเองนี่แหละที่เป็นคนชอบเล่น อาจพูดจาไม่คิด ทำให้มึงอาจน้อยใจ อันนั้นกูก็ขอโทษ ที่พูดมาก็เพียงอยากจะเป็นกำลังใจให้มึง ในวันที่เสียแม่อันเป็นที่รัก และกูจะคอยอยู่เคียงข้างมึงในช่วงนี้ รักมึงไอ้อ้วน